คุณแพทองธารชินวัตรจะไปหรือไม่ไปฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ 29 สิงหาคมเป็นที่จับตากันค่ะ เพราะว่าจะเป็นสิ่งบอกเหตุหรือว่าสัญญาณให้ถูกตีความทางการเมืองถึงความมั่นใจหรือว่าไม่มั่นใจต่อผลคำวินิจฉัยค่ะวันนี้คุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมไม่ได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวหลังมีรายงานว่าจะไปปักหลักที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อรอฟังคำวินิจฉัยคดีคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซนโดยจะส่งตัวแทนไปฟังคำวินิจฉัยที่ศาลรัฐธรรมนูญแทนมีเพียงคุณสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองออกมายืนยันว่าคุณแพทองธารจะเดินทางมายังทำเนียบรัฐบาลเพื่อรอฟังคำวินิจฉัยซึ่งเป็นท่าทีที่แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นและพร้อมเผชิญหน้ากับผลที่ตามมาโดยจะมีรัฐมนตรีและสสของพรรคเพื่อไทยมาร่วมรอฟังและให้กำลังใจไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรประเด็นถัดมาที่ต้องพูดถึงก็คือแผนสำรองที่พรรคเพื่อไทยเตรียมไว้หากผลการตัดสินออกมาเป็นลบและคุณแพทองธารต้องพ้นจากตำแหน่งคุณสมคิดระบุชัดค่ะว่าพรรคมีคุณชัยเกษมนิติสิริเป็นแคนดิเดตนายกคนต่อไปและเชื่อมั่นว่าพรรคร่วมรัฐบาลยังคงเหนียวแน่นจะสามารถโหวตเลือกนายกคนใหม่ได้โดยไม่เกิดปัญหาแต่ในขณะเดียวกันค่ะก็มีกระแสข่าวลือออกมานะคะว่ามีการพูดถึงการพลิกขั้วทางการเมืองค่ะหากคุณแพทองธารเนี่ยไม่ได้ไปต่อนะคะจะมีการทุ่มเงินถึง 2,000 ล้านบาทเพื่อซื้อตัวสสไปสนับสนุนนายกรัฐมนตรีของฝั่งตรงข้ามค่ะซึ่งคุณสมคิดได้ออกมาปฏิเสธค่ะว่าเป็นข่าวที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปั่นกระแสตัวเลขสสของพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันยังแข็งแกร่งพอที่จะสนับสนุนนายกคนใหม่ได้ค่ะการให้สัมภาษณ์ของคุณสมคิดเชื้อคงในครั้งนี้นะคะก็เป็นการตอกย้ำถึงการเตรียมพร้อมรับมือทั้งแผน A และก็แผน B เพื่อรักษาเสถียรภาพของรัฐบาลไว้ค่ะซึ่งแน่นอนว่าการเดินทางไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะหากเป็นจริงนะคะตามที่คุณสมคิดพูดว่านายกรัฐมนตรีจะไปที่นั่นเนี่ยก็น่าจะมีนัยยะสำคัญนะคะทั้งการต่อรับข่าวดีและข่าวร้ายนะคะรวมทั้งก็จะเป็นการอำลาตึกไทยคู่ฟ้าด้วยหรือไม่ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีรายงานนะคะว่าอีกฟากหนึ่งค่ะคุณชัยเกษมเนี่ยก็ได้เตรียมจัดการเรื่องของเอกสารต่างๆเพื่อเตรียมไว้สำหรับการเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะในขณะเดียวกันก็มีการจับตาค่ะว่าเอกภาพของพรรคร่วมรัฐบาลนั้นมีมากน้อยแค่ไหนค่ะเนื่องจากมีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าที่ผ่านมานั้นไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆหรือว่าเงียบผิดปกติค่ะทำให้ไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะยังคงจับมือกันสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยต่อไปหรือไม่ค่ะเรื่องนี้เนี่ยคุณเทพไทยเสนพงศ์นะคะอดีตสสนครศรีธรรมราชยังออกมาตั้งข้อสังเกตค่ะว่าหากจะผลักดันคุณชัยเกษมเนี่ยให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปต้องขึ้นอยู่กับเสียงสนับสนุนของพรรคร่วมรัฐบาลเดิมค่ะว่ายังตัดสินใจอุ้มคนของพรรคเพื่อไทยหรือสนับสนุนพรรคเพื่อไทยให้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลต่อหรือไม่ รอดูบรรยากาศหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาแล้ว เชื่อว่าจะเกิดความชุลมุน เกิดเกมต่อรอง เกิดการตั้งเงื่อนไขในการร่วมรัฐบาลอย่างแน่นอนค่ะ ไม่เชื่อก็ขอให้รอดูก็แล้วกันค่ะ อันนี้ก็เป็นมุมมองของคุณเทพไทยนะคะ ท่ามกลางการเคลื่อนไหวของคุณทักษิณนะคะ ที่ยังคงผลักดันและก็ยังลุ้นให้คุณแพทองธารนั้นได้ไปต่อค่ะ